เปิดแล้วห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ เดสติเนชั่นการช้อปปิ้งแห่งใหม่ย่านราชพฤกษ์ ภายใต้ภาพลักษณ์ใหม่ของห้างเซ็นทรัล กับดีไซน์ที่โดดเด่นที่ให้ความรู้สึกมากกว่าห้าง ในคอนเซ็ปต์ Eco-conscious West-tination ให้ความรู้สึกมากกว่าห้าง สานต่อพันธกิจรักโลก พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุกเจเนอเรชันกับความครบครันของกลุ่มสินค้าที่คัดสรรมากกว่า 700 แบรนด์ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก และบริการที่ดีที่สุดเสมือนบ้านหลังที่สอง ที่พร้อมสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ แก่ลูกค้าคนสำคัญย่านราชพฤกษ์ และก้าวสู่การเป็น Upper Class Lifestyle ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโซนกรุงเทพฝั่งตะวันตก ทั้งนี้นักแสดงหนุ่มสุดฮอต บอส – ชัยกมลที่มาร่วมประเดิมเช็คอิน และรับหน้าที่ไลฟ์พา FC และสายช็อปทัวร์ห้างแบบทุกซอกทุกมุมก่อนใครอีกด้วยค่ะ
ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับผมที่ได้มา ร่วมงานเปิดของห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ครับผมวันนี้โอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยมันน่าเดินมากๆอยากเชิญชวนทุกคนมาเดินด้วยกันนะครับผมรู้สึกว่าห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 เลยนะครับผมก็ ทั้งpet friendly นะครับผมสามารถพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งได้ด้วย ซึ่งผมเองอ่ะก็เป็นคนรักน้องหมาน้องแมวที่บ้านผมก็เลี้ยงแมวเนาะก็จริงๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาเจ้าแมวน้อยของผมเนี่ยมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งด้วยครับผมแล้วก็จริงๆ อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยหลากหลายมากครับมีครบครันทั้งจะเป็นbeauty หรือว่าจะเป็น watch คือทุกแผนกเลยครับผมก็สามารถมาช็อปที่นี่ได้ที่เดียวจบเลยครับ ใหญ่มากคือถ้าวันนี้เนี่ยไลฟ์เสร็จเนี่ยก็ว่าจะแอบเดินช้อปปิ้งสักนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆต้อนรับห้างเปิดใหม่ครับก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับใครที่อยู่ราชพฤกษ์หรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าให้แนะนำว่าจะไปโซนไหนก่อนใช่ไหมผมรู้สึกว่าไปได้ทุกโซนเลยนะ เพราะว่าในแต่ละโซนเนี่ยเขามีการจัดสีตามประเภทแบ่งตามแบรนด์ แล้วก็แบรนด์ชั้นนำทั่วโลกเนี่ยก็รวมอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมก็ ยังไม่พลาดได้จริงๆนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาจริงๆนะครับผมสำหรับ ห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์